นะครับ ใน1 โครินธ์บทที่15ข้อ5บอกว่าพระเยซูทรงเป็นขึ้นมาพระองค์ปรากฏกับใครครับ ผู้หญิงบางคนปรากฏกับเคฟัสปรากฏกับอัครทูต12คนปรากฏกับพี่น้องพร้อมๆกันกี่คน
500
500คนปรากฏกับยากอบยากอบคนนี้เป็นใคร
น้องชาย
น้องชายพระเยซูและคนสุดท้ายซึ่งเป็นเหมือนอย่างเด็กที่เพิ่งคลอดคือปรากฏกับใครครับ
เปาโล
เปาโลที่ถนนดามัสกัสนั่นเองเพราะมีคนที่เห็นพระเยซูคริสต์ที่เป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยมีคนเป็นจำนวนมาก จึงเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าพระเยซูได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว ลอร์ด ฮิลตันนะครับเป็นอัยการอดีตประธานศาลฎีกาของประเทศอเมริกาเขาพูดคำหนึ่งบอกว่า ข้าพเจ้าขอบอกว่าพยานหลักฐานของการเป็นขึ้นมาจากความตายนี้ยังไม่เคยมีใครหักล้างได้ หมายความว่าเมื่ออดีตเนี่ยมีคนเยอะเลยครับที่อยากจะ ดัดหลังคริสเตียนไปสืบไปค้นไปอ่านไปขุด หรือไปหา เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าไอ้ชายคนที่ชื่อเยซูเนี่ย ที่คริสเตียน เคารพเชื่อถือนมัสการเนี่ยตายแล้วและไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายแต่ไม่มีใครที่สามารถที่จะหักล้างคำพยานนี้ได้เพราะว่าทำไมครับ ทุกคนก็ผิดหวังเพราะไม่สามารถพบพระศพของพระเยซู มารีเป็นคนแรกที่ได้ เห็นพระเยซูเป็นขึ้น นะเราเลื่อน สไลด์นะมีไหมครับ ประการที่สองครับ อันนี้ประการที่หนึ่งประการที่สองครับ ประการที่สองมารีเป็นคนแรกที่ประกาศอะไรครับ พระเยซูเป็นขึ้นมาจาก ความตายเราดูในข้อที่10ครับ นี่พวกคุณเป็นอะไรวันนี้เห็นเหงาเหงาเศร้าเศร้าหรือว่าเพราะว่าพระเยซูทุกข์มากเลยทุกข์ตัง พระเยซูทุกข์เนี่ยก็พวกเราจะได้ชื่นชมยินดีนะวันคริสเตอร์เป็นวันที่เราควรร่าเริงนะครับ อยากให้พวกเรายิ้มหน่อยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยผมยืนอยู่นี่นะเห็นมองลงมา บรรยากาศไม่ดี ข้อ10อ่านพร้อมกันครับ1 2 3มารีจึงไปบอกพวกคนที่เคยอยู่กับพระองค์แต่ก่อนเขากำลังร้องไห้เป็นทุกข์อยู่ นะมารีไปบอกกับใครครับคนที่ ทำไมครับเคยอยู่กับพระองค์นะครับพระเยซูได้สำแดงกับนางมารี แล้วมารีตอบสนองโดยทำไมครับไปเป็นพยาน พระเยซูคริสต์ได้ทรงสำแดงให้กับพวกเราเรารู้ไหมพระเยซูได้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย รู้ นะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องเหมือนอย่างมารีนะที่จะต้องวิ่งไปกระฮีกระลีกระหลอกกระหอบและกระเตือรือร้นไปทำไมครับเฮ้ย สาวกเปโตรจอห์นนะยากอบ ผมเห็นพระเยซูแหละ พระเยซูได้เป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว พระเยซูคริสต์มาแล้ว พระองค์ไม่ได้สิ้นพระชนม์จริงๆพระองค์เป็นขึ้นมาแล้ว นะครับ หน้าที่การประกาศพระกิตติคุณนี้ผมเชื่อว่าเป็น หน้าที่พวกเราทุกคน ไม่ใช่เป็นของประทานนะมีคนมาหาผมว่าอาจารย์ผมไม่อยากประกาศเลยเพราะว่าทำไมเพราะว่าผมไม่มีของประทานผมไม่ใช่อยากจะเขตผมว่าการประกาศนั้นไม่ใช่เป็นของประทาน การประกาศนั้นเป็นอะไรครับเป็นหน้าที่ ที่พวกเราทุกคนจะผูกพันที่จะต้องทำไมครับกระทำผมอยากจะรู้ถ้าพวกเรารู้เห็นว่าพระเยซูเนี่ยเป็นขึ้นมาจากความตายข่าวอันนี้เนี่ยเป็นข่าวที่มีค่ามีความสำคัญเป็นข่าวที่จะมาเป็นความเป็นความตายของมนุษยชาติ คุณเองถ้าจะเงียบเฉยไม่ยอมพูดเนี่ยคุณคิดว่าอะไรไหมครับ มันขัดกับความเป็นจริงไหม เหมือนกันผมว่าคนที่เป็นโรคเอดส์ในโลกนี้มีกี่ล้านคนเรารู้ไหม เยอะ30 ล้านผมไปอ่าน อนามัยโลกเขาบอก สมมติบังเอิญนะคุณเพชรเนี่ยเข้าไปในป่า คุณไปขุดมาเจอนะยาพิเศษ ที่รักษาโรคเอดส์ได้ เราคิดว่าจะทำอะไรครับ เก็บไว้เฉยปล่อยมันตายไป ใช่ป่ะ โอ้ อย่างน้อยที่สุดน่าจะบอกไปคนนั้นจะต้องมีชื่อเสียงแน่นอน เป็นคนแรกที่ค้นพบใช่ไหมครับยาแก้โรคเอดส์ ช่วยชีวิตของคนทำไม เป็น 30-40 ล้านคน แต่พี่น้องครับเรารู้ไหมเรื่องของพระเยซูการตายของพระเยซูการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูน่ะถือว่าเป็นความเป็นความตายเป็นความรอด นะนิรันดร์นะครับชีวิตนิรันดร์นะครับ มนุษย์เนี่ยจะตกนรกพินาศในบึงไฟหรือว่าจะไปสวรรค์นี้เนี่ยขึ้นอยู่กับเขาคนนั้นเนี่ยจะมีโอกาสได้ยินได้ฟังและเชื่อพระเยซูคริสต์หรือเปล่า หรือว่าถ้าเราเองเฉยๆเนี่ยผมคิดว่านั้นเป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกัน คุณอาจจะถามผมว่าเอ๊ะ เราเองเนี่ย จะประกาศกับใครดี นะครับให้เราเปลี่ยนนะ ที่เราประกาศกับใครเนี่ยอยู่ในข้อที่10ครับ ในข้อที่10ขอบคุณมากครับ ในข้อที่10ในข้อที่10บอกว่าอะไรครับ ประกาศบอกกับคนที่เคยเมื่อกี้ภาพนั้นนะถูกแล้ว เคยอยู่กับอะไรครับ เคยอยู่กับพระองค์ก่อน เคยอยู่กับพระองค์นี่หมายถึงว่าคนที่เคยรู้จักกับใครครับ กับพระเยซูเคยกินนอนอยู่กับพระองค์ก็คงอาจจะหมายถึงพวกสาวกตัวดีเนี่ย ที่หนีหมด ประกาศกับคนที่อยู่ใกล้กับพี่น้องเราเองเริ่มต้นเวลาเราประกาศเนี่ยเราเริ่มต้นเลยเอาจากหนึ่งสามีเราสองแฟนของเราที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าสามลูกของพวกเราสี่ใครครับคนข้างบ้านเราหรือใครก็ตามที่ทำไมใกล้ชิดใกล้ตัวกับพวกเราที่สุดยังไม่ต้องจำเป็นต้องไปไกลมากนะแล้วโอเคบางโอกาสอย่างเช่นสงกรานต์เนี่ยควรจะทำพระเยซูคริสต์ บอกกับสาวกว่าเจ้าทั้งหลายจงออกไป สั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราเริ่มที่ ที่ไหน กรุงเยรูซาเล็ม อะไรครับยูเดีย ซามาเรีย จนกระทั่ง สุดปลายแผ่นดินกรุงเยรูซาเล็มคืออยู่ที่นั่น ยูเดียก็คืออยู่ใน เมืองนั้น นะที่กรุงเยรูซาเล็มอยู่แล้วซามาเรียคือใครข้างบ้านและไปที่ไหน สุดปลายแผ่นดินโลก การประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าเริ่มจากพวกเราใกล้ตัวเรามองไปมองมาใครที่เราเองรู้จักเพื่อนเราที่โรงเรียนที่ทำงาน นั่นแหละตั้งเป้าไว้เลย ผมเองแนะนำนะครับมีโบสถ์หนึ่งเป็นโบสถ์เกาหลีนะเขามีเป้าหมายว่าจะเพิ่มสมาชิก 100% ในปีนี้ในปีหนึ่ง แต่ว่าให้ เสียบาลให้สมาชิกเขาเนี่ย ไปคัดเลือก สมาชิกไปคัดเลือกเพื่อนของเขาว่าใครที่เขาตั้งใจว่าจะนำมาเชื่อคนหนึ่ง แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนะ เขาเอาชื่อของคนคนนั้นนี่เนี่ย มาทำไมครับมาตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานของเขาแล้วให้สมาชิกทุกๆคนอธิษฐานทุกๆวัน ทุกๆวันนะคิดถึงโอ้โหพระเจ้าช่วยในดำด้วยพระเจ้าเมตตาเขาพระเจ้าปลดปล่อยเขาพระเจ้าก็มารู้จักกับพระเจ้า เวลาเขาอธิษฐานคุณเกาหลีเนี่ยก็ต้องโยกตัวไปมาเนี่ย นะครับ เขาอธิษฐานให้ใจร้อนรนมาก ปรากฏว่าปีนึงผ่านไป 80% กลับใจมาเชื่อในชีวิต ลองไปทำดูดีไหมครับ นะ โอเคคนแบบใดครับที่เราเองควรจะประกาศ ช่วยเลื่อน สไลด์นะ เขาก่อน นะ เขากำลังอะไรครับ ร้องไห้เป็น ทุกข์อยู่สาวกตัวดีนี่เนี่ย มันหนีพระเยซูไปแล้ว ทำไมครับไปร้องไห้ทุกข์ใจ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งเสียแม่ไป เขารักแม่ผูกพันเสียพ่อไปตั้งแต่เล็กๆเขาผูกพันกับแม่มากรักแม่แม่เสียไปเขาร้องไห้อยู่3 วัน 3 คืนคุณเคยไหมเสียใจมาก คนสาวกเหล่านี้ร้องไห้เสียใจเพราะเขาสูญเสีย